พริกคั่วเองด้วยเผ็ดแน่แหละ เขย่าไปเลยหรือไปเขย่าเองครับ
เดี๋ยวไปเขย่าเอง
โอเค
เขย่าแล้วก็จบ
ถ้ายังไม่กินยังไม่เขย่าอยู่ด้วยประมาณครึ่งชั่วโมง
เออ
กุ้งยังเป็นอยู่นะ
จะรีบไปไหน หรือให้เขาแยกกุ้ง
ไม่ได้แยกเลยครับไม่ได้เอาถุงมาด้วยวันนี้ลืมเลย
เอาแบบก๋วยเตี๋ยวแยกน้ำอ่ะ
ไม่ถ้าแยกมันก็ ตายไวเพราะมันใส่ถุงไปอะครับ เอาไง
นั่นแหละใส่ไปในนั้นแหละ
โอเค ไปเขย่าเองเนาะ
บอก โอ้เดี๋ยวออกตัวไม่ครบ
เปิดไม่ได้เลยแหละบอกเลย